มาครับมาเรามาพบกับสายดัมซิ่งจังหวัดชุมพรกันต่อครับวันนี้ครับ เอา เอามาโฟวินครับ เอามาดู ไมตี้โฟวินครับมาดู นี่โอ้โหทางวันนี้เละแล้วครับฝนตกเมื่อคืน เอาแล้ว งานเข้าแล้วลูกพี่ ว้า โฟวินนะเนี่ยโฟวินเอา โอ้ เอาแล้วเอาแล้วดินใหญ่แล้ว โอ้โห เอาไม่ยอมครับไม่ยอม สงสัยจะต้องเทซะแล้วครับนะฮะ เพราะว่ายิ่งดินยิ่งจมครับ โอ้โห เอา ยังไม่ไหวครับ เอา รถหมุนเลยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ โอ้ยไม่ขึ้นครับ สายดัมซิ่งชุมพรครับวันนี้ครับเรามาชมกันต่อครับภาคที่สองครับ เอา เอาว่ายังไง ล้อซ้ายจมครับพี่น้องเอ้ย เอาครับวิธีที่จะเอารถขึ้นก็คือกดฝาท้ายครับ ตามฝาท้ายช่วยครับฝาท้ายยาวอยู่แล้วครับ ปาดคักแท้ ดินยุบครับวันนี้ฮะเนื่องจากฝนตกเมื่อคืนครับ ดีดดีดฝาท้ายครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห แน่นอนนะ โอ้โหฝาท้ายยาวได้เปรียบครับ โฟวินด้วย เอาแล้วทีนี้คันไหนไม่ใช่โฟวินเอาแล้ว เอาแล้ว เอ๊ ดูขนาดโฟวินยังขนาดนี้ครับ แม่คันนี้สุดยอดเลยนะฮะ ดูโฟวินได้อย่างครับ โอ้โห ดูทาง ลื่นครับลื่นครับวันนี้นะฮะเอาแล้วฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับรถดำสายชุมพรด้วยครับ วันนี้มาลุยงานกันต่อครับ คันแรกโฟวินครับผ่านไปแล้วครับ คันต่อไปจะเป็นใครเอ่ยเรารอมาชมกันนะครับ <laughs> จะไหวไหมเนี่ยงานนี้ ตอนนี้แมคโครก็เขี่ยช่วยก่อนครับเขี่ยช่วยก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าคันไหนจะเป็นคันต่อไปนะจ๊ะ เอาคันต่อมาครับคันต่อมารีโวครับ เอาเรามาชมรีโวกันบ้างมาดูพละกำลังของรีโวกันบ้างครับ จะลื่นไหม เอาแล้วครับเอาแล้วครับมุ่งหน้ามาแล้วครับเอาแบบตรงๆครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เอา เอา เอาไม่รอดครับโอ้โห โอ้โห ไม่รอดครับไม่รอดครับนะฮะ ไม่รอดครับ ไม่รอดก็เทเลยครับเทเลย โอ้โห ก็ยังไม่รอดอยู่ดีครับ หนืดไปหน่อยอ่า หนืดไปหน่อยครับวันนี้ฮะ มาครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ ก็จะใช้แมคโครดันนะครับ ใช้แมคโครดันนิดนึง โอ้โห เอาแมคโครดันครับ เอาแล้วได้รอบแล้วโอ้โหยังไม่ขึ้นอีกครับ เอาดำเลย ไม่ขึ้นก็ดำเลยครับ ลุยกันต่อครับโอ้โหวันนี้สุดยอดจริงๆครับ สายงานนี้ก็สุดยอดจริงๆครับไม่กลัวครับเอาติดก็ยกยกก็ดันอีก ยังไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้น ดำอีกหน่อยครับดำอีกหน่อยครับสำหรับรีโวครับ เอา ดำหมดเลยลุย เอา เอา เอาแล้วก็ออกแล้วครับหลุดแล้ว โอ้โห เอาเอาแล้วครับเอาเอาเอาฟรีอีกครับฟรีอีก โอ้โหวันนี้ฝนตกทีเดียวงานเข้าเลยครับพี่น้องเอ้ยวันนี้โอ้โห เอาทีนี้ออกรอดแล้วจะทำยังไงครับถึงจะกลับรอดครับ โอ้ย เอ้ยเสียงหวานเลยครับเสียงหวาน โอ้โห ยาวเลยครับ โอ้โห โอ้โหโหดโหดครับเอา สุดยอดโอ้โหแน่นอนจริงๆครับ นี่ ไม่ใช่โฟวินก็ไม่กลัวครับคันที่สองครับเรียบร้อยครับเอา ใครจะเป็นรายต่อไปครับเราลองมาชมกันนะฮะสตาร์ด้าครับมามามา เอาครับสตาร์ด้าครับ เรามาดูสตาร์ด้ากันมา เอาแล้วครับหลบหน่อยครับหลบหน่อย เอาเอา โอ้ย ยกครับยกครับติดแค่ไหนก็ยกแค่นั้นครับ ว้าทีมงานนี้สุดจริงๆครับ โอ้โห โหดจริงครับโหดจริง โอ้โหยังไม่ขึ้นครับ เอาละยกน้ำช่วยครับยกน้ำช่วย เอา ทำยังไงกันดีครับพี่น้องเอ้ยทีนี้ โอ้ยยังไม่ขึ้นครับโอ้ อ้าวกดฝากดกดกระบะดำลงครับกดกระบะดำลง ว้าถอยได้โหดมากครับคันนี้ครับ เอาครับจะเอายังไงครับกดฝาท้ายครับ ใช้วิธีการดีดฝาท้ายเช่นเคยครับให้รถลอยหน่อยครับ วันนี้งานเข้าเลยครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกมาสองชั่วโมงครับ โอ้ย ดิ้นได้สะใจมากครับยังไม่ยอมครับ เอาดีดฝาท้ายไปอีกครับคันนี้ดำกระบะเดิมนะครับ ไมโครเขี่ยลงเลยครับ ว้าดิ้นกันสุดๆจริงๆครับแหม สตาร์ด้าครับสตาร์ด้า เอาครับ ไมโครเขี่ยออกครับเขี่ยไปเรื่อยๆครับ เรามาชมกันต่อครับ เป็นกำลังใจให้กับรถดัมซิ่งกันหน่อยแล้ววันนี้นะครับ เฮ้ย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  โอ้ย โอ้โห โอ้โห สุดยอด โอ้ เอา กิ่งมงกิ่งไม้พังหมดครับพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้ยโดนใจวัยรุ่นจริงๆครับนะสุดยอดจริงๆครับรถดำใสชุมพรนี่ไม่ธรรมดาจริงๆเอาแล้วเอาเรามาชมกันต่อครับไมตี้ครับไมตี้มา เรามาดูไมตี้กันบ้าง พละกำลังไมตี้จะขนาดไหนนะครับมาดูกันเอาครับเอายังยังยังเดี๋ยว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  แมคโครอยู่ด้านหลังครับเดี๋ยวแมคโครบุบครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ เล็งให้ดีครับเล็งให้ดีครับ เรามาดูไมตี้กันบ้างครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แรงไม่เบาเหมือนกันนะฮะ โอ้โห วันนี้น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย สี่ตันสามนะครับเมื่อวานห้าตันกว่าครับโอ้โห เอาแล้วมาดูไมตี้กันบ้างเร็วลุย โอ้โหก็ไม่รอดเหมือนกันครับ ถอยได้นิดเดียวครับเพราะว่ามันยุบครับพี่น้องเอ้ยยุบครับ เอาละก็ใช้วิธีการยกเลยครับ แมคโครก็ช่วยหน่อยฮะช่วยหน่อย วันนี้ใส่มาสี่ตันกว่านะครับสำหรับไมตี้ครับ ก็เหนื่อยกันหน่อยครับนะฮะสายงานรถดำก็เป็นแบบนี้แหละครับทุกที่ครับ เอาเอาเอา เอาเอาเอาดำลงดำลงครับดำลง แหมไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับนะฮะ โอ้โหไฟท้ายนี่จมลงไปอยู่ด้านล่างเลยครับนู่นนะไฟท้ายครับดูดิครับ เนี่ยไฟท้าย ป๊าดสุดยอดแท้ เอา ดันครับดัน เอา เอายังไงครับเอายังไง น่าจะดีดฝาท้ายช่วยครับ แมคโครก็กดฝาท้ายเข้าไปครับเพื่อจะดีดช่วยครับ เอาแล้วครับ ทั้งดีดทั้งดันทั้งยกครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอา เอาแมคโครช่วยดันเลยครับ เอาเอายังไม่ออกเอายกอีกหน่อย โอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เอา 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 แมคโครก็จะดันอีกแล้วครับ ช่วยดันตุ่มครับเอาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว โอ้ยมันรื่นครับมันรื่นนะฮะเอาแล้วเอาแล้วนี่หลากฝาท้ายกันไปเลยโอ้โห โหดจริงๆครับพี่น้องเอ้ยสุดยอดจริงๆนะฮะ ไม่ยอมเก็บฝาท้ายเลยนะครับดูดิฮะเอาเดี๋ยวเรามาชมคันต่อไปครับพี่น้องเอ้ยเรามาชมกันต่อครับนะฮะ เมื่อวานเล่นซัดยอยแตกไปแล้วครับนะฮะยกหน้าได้ครับคันนี้นะครับ จัดจ้านในย่านชุมพร เรามาดูกันต่อครับวันนี้ จะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะฮะวันนี้ก็ทางก็ยุบด้วยครับนะฮะ มาเรามาดูกันนะครับ โอ้ ฟังเสียงครับฟังเสียง ฟังเสียงครับ มามาฟังเสียงครับมาฟังเสียง เอาครับจะเอาตรงไหนครับจะเอาตรงไหน จะเอาแบบไหนอย่างไรครับ วันนี้เรามาติดตามชมกันครับเมื่อวานย้อยแตกครับโอ้โหยกหน้าได้ครับคันนี้ฮะจัดจ้านในย่านชุมพรครับ แรงจริงๆครับสายหมกครับคันนี้ฮะเครื่องก็แรงครับ อ้าว ไปครับไปไป โอ้โห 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 ชุดได้สุดเหมือนกันครับวันนี้ฮะ เดินหน้าเข้าเลยครับนะฮะถ้าถอยหลังคงจะยากครับเพราะว่าแหนบต่ำครับ อ้าวยกครับยก
ยกเหมือนเดิมเลย
อือหือ สุดจริงๆอันนี้ ไม่ต้องกลัวนะครับนะฮะรถช่างครับ เขาเสียเขาซ่อมแค่นะแค่ชั่วโมงเดียวครับ ว้าวสุดยอด เมื่อวานรถเสียครับยอยแตกนะฮะซ่อมแค่ชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วครับ รถตัวเองขับเองครับนักเลงพอครับนี่ฮะสุดยอดจริงๆครับคันนี้ เอาแล้วหลบแล้วหลบแล้ว โอ้โหโอ้โห ว้าวคักแท้วันนี้สุดยอดเลยแน่นอนจริงๆครับ โอ้โหปราดเปรียวครับวันนี้นะฮะ นี่แหละครับนะฮะเขาไม่ใช่ขับโชว์กล้องนะครับเขาขับแบบนี้ตลอดนะครับนะฮะสำหรับคนนี้นะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับ ใครๆหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเขาเจอกล้องแล้วก็โชว์ไม่ใช่นะครับนะเขาขับแบบนี้ของเขาตลอดอยู่แล้วครับคนนี้ครับ เบาไม่เป็นนะครับนะฮะวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาดูรถดำนะฮะสายชุมพรกันบ้างนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับนะฮะที่มีโอกาสให้ผมมาถ่ายคลิปนะครับ รักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ
เมื่อวานแล้วครับคันนี้รถผมผมขับเอง เมื่อวานบินไปยอยแตก แต่วันนี้ผมซ่อมแค่ชั่วโมงเดียว วันนี้ผมมาวิ่งงานได้แล้วนะครับ
อ่าเนี่ยครับรถเขาเองนะครับนะฮะไม่ใช่ลูกน้องนะครับเจ้าของรถเองขับเองนักเลงพอนะครับ
ไม่โก
เมื่อวานบินได้ยอยแตกซ่อมชั่วโมงเดียววันนี้มาขับต่ออีกแล้วโอ้สุดยอดนี่นี่ นี่นะครับโอ้โหนะฮะ
ไม่โกผม
ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับ